สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือการ์ตูนสอนภาษาอังกฤษ หนังสือการ์ตูน เมเปิลสตอรี่ ทะลุมิติ พิชิตภาษาอังกฤษ ชุดการ์ตูนเล่มนี้มีทั้งหมด ห้า เล่มนะครับ เป็นซีรีส์ แต่ละเล่มจะมีเรื่องราวของแต่ละตอน ข้อดีของหนังสือเล่มนี้ก็คือ เนื้อเรื่องสนุก ภาพสวย สามารถอ่านแล้วเข้าใจภาษาอังกฤษและคำแปลได้ง่ายๆ เพราะจะมีคำแปลอยู่ที่ด้านข้างของตัวเล่มหนังสือนะครับ เราสามารถอ่านภาษาอังกฤษจากคำพูดของตัวละคร หากไม่เข้าใจตรงไหนเราก็สามารถที่จะดูคำแปลของคำศัพท์ที่เราไม่เข้าใจที่ด้านข้างของแต่ละหน้าเลยครับ ในระหว่างทางก็จะมีมุกตลกอยู่เรื่อยๆ เนื้อเรื่องสนุกน่าตื่นเต้น เป็นการผจญภัยในที่ต่างๆ ในโลกของแฟนตาซี ระดับความยากอยู่ในระดับกลางนะครับ เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมขึ้นไป แต่ที่จริงใครอ่านก็ได้ครับ อ่านแล้วสนุกดี ส่วนอันนี้จะเป็นเล่มห้านะครับ เป็นเรื่องของคำคุณศัพท์นี่ครับ ซีรีส์ เมเปิลสตอรี่ สอนภาษาอังกฤษจะมีทั้งหมด ห้า เล่มครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ Lazada และ Shopee สามารถเอาไว้เป็นหนังสืออ่านเล่นได้เลยครับ อ่านบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะจำไปได้เองเนี่ยครับ เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับคนอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ อ่านไปอ่านมาเราก็จะสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้รู้เรื่อง โดยอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ครับ อ่านแล้วสนุกได้ความรู้ เป็นหนังสือที่แนะนำสำหรับคนอยากเก่งภาษาอังกฤษครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Thanks for watching.